สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิวัฒน์ ทัศนกิติ วันนี้จะมาสอนภาษา JSP นะครับ ครับ ในส่วนของ part นี้นะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ condition หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่มีอยู่ใน JSP นะครับ มีอยู่ สองตัวหลักด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ if else นะครับ ครับ คือ if แล้วก็ else if แล้วก็ else นะครับ อันที่สองก็คือ switch แล้วก็ case นะครับ มีสองอันนะครับ ต่อไปเรามาลองปฏิบัติกันเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ ให้เปิดโปรแกรม Notepad พัดๆขึ้นมานะครับ จากนั้น new file ขึ้นมาใหม่ save as นะฮะ ใช้ชื่อว่า condition ครับ ใช้ชื่อว่า condition dot jsp นะครับ all type นะครับ save เลยนะครับ เรื่อง encoding เป็น ยู ที เอฟ แปด ด้วยนะครับ การทดลองสร้างเงื่อนไขนะครับ แท็กปิด title แท็กปิด head นะฮะ แล้วก็ body นะฮะ body เอช ที เอ็ม แอล นะฮะ โอเค จากนั้น save นะฮะ นะครับ โปรแกรมต่อไปนี้นะครับคือโปรแกรมตัดเกรดนะครับ โอเค ผมขอเปลี่ยน title เป็นชื่อโปรแกรมตัดเกรดก็แล้วกันนะ โปรแกรมตัดเกรดนะครับ นะครับ โปรแกรมตัดเกรด JSP นะครับ ภาษา JSP นะครับ โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ท่านทำการใส่แท็ก scriptlet ก่อนนะครับ เมื่อท่านใส่ใส่แท็ก scriptlet เสร็จนะครับ ให้ท่านประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวแปรในที่นี้ผมใช้ชื่อว่า score นะครับ มีชนิดข้อมูลเป็น integer นะครับ คือจำนวนเต็มนะครับ ให้ score เท่ากับเท่ากับสิบเท่ากับเจ็ดสิบห้าก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย semicolon นะฮะ แล้วก็ผมก็จะสร้างเงื่อนไขนะครับ if ถ้า score ถ้าถ้า score มากกว่า แปดสิบ และ สกอร์น้อยกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ผมผมโชว์ค่าอะไรออกมาครับ ผมก็เอา dot print line นะครับ ผมเอา out dot print line นะครับ result ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์คืออะไรนะครับ U G R A D E นะฮะ your grade อะไรเอ่ยนะครับให้ print your grade เท่ากับ A นะครับ else if ต่อเลยนะครับ ถ้าสกอร์มากกว่าเท่าไหร่เอ่ย มากกว่าเจ็ดสิบและและสกอร์น้อยกว่าหกสิบปริ้นเลยนะฮะ คุณเกรด B นะครับ ที่จริงใช้เป็นชาเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เป็นสตริงนะครับ เปลืองหน่วยความจำเปล่าๆนะครับ โอเคครับ ต่อไป else if อะไรเอ่ย score S C O R E มากกว่าเท่าไหร่ มากกว่า ห้าสิบ และ S C O R E ก็ต้องน้อยกว่า หกสิบ นะ ครับ เอาไปเลย เกรด C นะครับ โอเคครับ มากกว่า แปดสิบ น้อยกว่า หนึ่งร้อย A น้อยกว่า เจ็ดสิบ มากกว่า เจ็ดสิบ น้อยกว่า หกสิบ โอเค โอเค โทษทีนะ น้อยกว่า แปดสิบ มากกว่า เจ็ดสิบ B นะครับ น้อยกว่า เจ็ดสิบ มากกว่า หกสิบ C นะครับ ถ้า else if มากกว่า หกสิบ และน้อยกว่า มากกว่า ห้าสิบ นะฮะ มากกว่า ห้าสิบ และน้อยกว่า หกสิบ นะครับ print line คุณเอาเกรด D ไปเลยนะฮะ แต่ถ้าคุณได้น้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ย คุณเอา F ไปแดกนะครับ กิน F นะครับ น้อยกว่า ห้าสิบ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขใดๆเลยในเนี้ยนะครับ ให้ปริ้นว่า Error นะครับ คือมันไม่ได้อยู่เงื่อนไขอะไรเลยนะครับ โปรแกรมอาจจะเกิดจากความผิดพลาดนะครับ ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ จากนั้นคลิก save นะครับ สกอร์เราอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องปริ้นเกรด B ขึ้นมานะครับ ลอง test ดูนะครับ condition dot jsp นะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ your you grade equal B นะครับ โอเคครับ นี่ก็คือโปรแกรมตัดเกรดของเรานะครับ นี่ก็คือการใช้ if นะครับ แล้วก็ else if แล้วก็ else นะครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อน โอเค ยังเหลือเวลาอยู่นะครับ นะครับ if นะครับ อ่า ผมจะบอกคุณอยู่อย่างหนึ่ง ไม่ใช่อย่างหนึ่งสิ บอกหลายอย่างเลยล่ะนะครับ เราสามารถใช้ if นะครับ เราสามารถใช้เงื่อนไข if อย่างเดียวได้นะครับ เราไม่สามารถใช้ else if ได้ ถ้าเราไม่ใช้ if ก่อนนะครับ อ่ะ ไม่เชื่อลองดูก็แล้วกัน เผื่อบางคนไม่เชื่อผมนะครับ เซฟ เข้า Internet Explorer นี่ ไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถใช้ if ตัวเดียวโดดๆได้ โดยไม่ต้องมี else if ก็ได้นะครับ ไม่เชื่อลองดู เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น แปดสิบ นะ แปดสิบห้า ก็ได้ อยากได้ A นะครับ refresh ดู นี่ you get A นะฮะ โอเคนะ มี if ตัวเดียวได้ แต่มีไอ้นี่ตัวเดียวไม่ได้ ถ้าจะมีไอ้นี่ คุณต้องมี if ก่อน ถึงจะมีไอ้นี่ได้นะครับ และอีกอย่างมี else ตัวเดียวไม่ได้เหมือนกัน ถ้ายังมี else คุณต้องมี if ก่อน สรุปต้องมี if ก่อน ถึงจะมี else if แล้วก็ else ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ โอเค คุณลองป้อน ร้อย ร้อยสิบเอ็ด ลงไปสินะครับ ผลก็คือมันจะเข้าเงื่อนไข else นะครับ ก็คือคุณป้อนนอกเหนือจากในเงื่อนไข ที่คุณได้กำหนดไว้นะครับ โอเคครับ การใช้เงื่อนไข if else if แล้วก็ else ก็มีเท่านี้ครับ ต่อไปจะเป็นการใช้ switch case นะครับ ซึ่งจะต่อกันในวิดีโอ part ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและรับฟัง